เราจะไปยังกองทัพบก ไปเพื่อบอกกองทัพบกในฐานะของผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษ ว่าท่านคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ ว่าท่านมองอย่างไรกับปัญหาของกรณีการฟ้องร้องดำเนินคดีมาตราหนึ่งสองของนักโทษชายทักษิณชินวัตร รวมทั้ง ท่านเองก็ต้องออกต้องออกมาพูดบ้าง พูดในฐานะองค์กรก็ได้เพราะหลายท่านที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้อาจจะเกษียณอายุราชการไปแล้ว พูดในฐานะองค์กรว่ากองทัพบกมีท่าทีหรือ ความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้ เพราะเรื่องนี้ยังไม่เข้าสู่กระบวนการพิจารณาทางศาลสามารถที่จะสื่อสารได้ แม้แต่หลายส่วน หลายความเห็น บอกว่าคลิปที่เกิดขึ้น กรณีความผิดนี้นั้น เป็นคลิปที่มีการตัดต่อ เป็นคลิปที่ไม่ได้เป็นความจริงตามฟ้อง กองทัพบกซึ่งเป็นคนนำคลิปที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ แจ้งความดำเนินคดีต้องออกมายืนยันกับพี่น้องประชาชนและคนที่สนใจรอติดตามเรื่องนี้ว่ายืนยันว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่จริงถูกต้องไหมครับพี่น้อง กองทัพบกต้องพูดบ้าง ไม่ใช่รอแต่ให้ประชาชน ที่ ห่วงใยบ้านเมืองห่วงใยสถาบันออกมาพูดฝ่ายเดียว กองทัพบกที่บอกว่าจะปกป้องรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และพี่น้องประชาชนต้องออกมาพูดเพื่อให้พี่น้องประชาชนรู้สึกว่า เป็นขวัญและกำลังใจของพี่น้องประชาชนถูกต้องไหมครับพี่น้อง พรุ่งนี้ เราไปโดยเจตนาเรื่องแค่นี้เอง ไม่ได้มีเจตนาอื่นใด หากใครจะไปเบี่ยงเบนประเด็น จะไปบอกว่าคปท.สปปส.กองทัพธรรมกำลังจะไปเชื้อเชิญ ทหารให้มาทำภารกิจที่ไม่อยู่ในร่องในรอยของระบอบประชาธิปไตยนั้นขอให้พวกเรายืนยันว่าเราไม่ต้องการสิ่งนี้ถูกต้องไหมครับพี่น้อง ผมไม่ต้องการการปฏิวัติโดยทหารโดยที่ทหาร อ้างความชอบธรรมโดยการใช้การเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนเหมือนที่ผ่านๆมา อย่าปฏิวัติ เพราะนั่งดูพี่น้องประชาชนถูกฆ่าถูกดำเนินคดี แล้วพอวันหนึ่งก็มาทำหน้าที่เป็นพระเอกขี่ม้าขาว อย่างนี้ใช้ไม่ได้ถูกต้องไหมครับพี่น้อง ถ้าคุณคิดว่าปัญหาชาติปัญหาบ้านเมืองปัญหาประเทศปัญหาสถาบันเป็นปัญหาหลักในการปกครองของระบอบประชาธิปไตยและเป็นหน้าที่ของทหารที่จะต้องช่วยกันปกป้อง คุณต้องออกมาพูดต้องออกมาแสดงต้องออกมา ทำให้สังคมรู้สึกกระจ่างในสถานะที่คุณดำรงอยู่ คุณไม่จำเป็นต้องจับปืนขึ้นมา แล้วมาเดินบนถนนก็ได้แต่คุณต้องแสดงให้เห็นว่าคุณในฐานะ องค์กรองค์กรหนึ่งใน สังคมในระบอบประชาธิปไตยมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไร แม้แต่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณไปฟ้องร้องแจ้งความดำเนินคดี วันนี้เราพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่หรือส่วนอื่นๆยังไม่เห็นท่าทีของกองทัพบกเลยถูกต้องไหมครับพี่น้อง ก็ไม่รู้ว่าเราไปในวันพรุ่งนี้ ทางกองทัพบก จะ เปิดประตูจะต้อนรับเราเหมือนแขกกลุ่มอื่นๆหรือไม่ ก่อนหน้านี้สิบปีที่แล้ว ถ้าพี่น้องจำได้ เขาไม่เขาไม่เปิดประตูให้ผมเข้าแต่ แต่เผอิญประตูมันล้มเราเลยได้เข้าไปด้านใน เราก็เข้าไปถึงเสาธงบริเวณด้านใน ก็ เข้าไปแสดงเจตจำนงเสร็จเข้าไปพูดคุยเจรจาเสร็จเราก็เดินออกมาอย่างสันติอยู่ข้างในเราก็อยู่อย่างสันติถูกต้องไหมครับพี่น้อง พี่น้องประชาชนอย่างเรามีสติพี่น้องประชาชนอย่างเราชุมนุมแบบมีอารยะ ชุมนุมแบบมีสันติวิธีที่พร้อมที่จะร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆหากหน่วยงานนั้นๆให้ความร่วมมือกับพี่น้องประชาชน พรุ่งนี้ วันอังคารที่สิบเอ็ด เรานัดหมายกันที่หน้าโรงเรียนราชวินิตเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็เราก็เดินไป เส้นทางเดิมที่เราเคยไปทำเนียบรัฐบาลฝั่งประตูห้าใช้เวลาไม่น่าจะเกินสิบห้านาทีก็ถึง ก็ ซ้อมไว้ก่อนช่วงนี้ต้องซ้อมเยอะๆเพราะว่า ทางแกนนำทุกกลุ่มก็มีฉันทามติร่วมกันทั้งคปท.สปปส.คือคุณสิงห์ดำ และกองทัพธรรมคือท่านคุณหมอเขียว บอกว่า หลังจากนี้ไปเราต้องช่วยกันรณรงค์ ช่วยกันทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับมาตราหนึ่งสองอย่างเข้มข้น แต่กรณีมาตราหนึ่งสองที่เราจะทำอย่างเข้มข้นนั้นมันไปคาบเกี่ยวกับเรื่องพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ซึ่งเราจะทำการเปิดตัวกิจกรรมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ที่น้องกิตพูดผิดว่าเราจะเปิดแคมเปญแต่จริงๆแล้วเราจะเปิดแคมเปญในวันพุธนี้ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราสั่งพิมพ์สติกเกอร์เพื่อแจกจ่ายไปยังจังหวัดต่างๆและในบริเวณกรุงเทพมหานครประมาณ ห้าหมื่น แผ่นแล้วครับพี่น้องครับ ก็เดี๋ยวจะทยอยส่งมาลงพิมพ์ก็บอกว่าภายในวันสองวันเอาเร่งด่วนน่าจะยังไม่ได้แต่อย่างน้อยวันพุธนี้เราก็จะมีแจกให้กับพี่น้องประชาชนรวมทั้งเราจะมีเอกสารสั้นๆที่อธิบายความว่าทำไมพี่น้องประชาชนถึงต้องคัดค้านการนำมาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปสู่พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่จะเกิดขึ้นทำไมพี่น้องประชาชนถึงต้องช่วยกันปกป้องมาตราหนึ่งหนึ่งสองทำไมสถาบันถึงต้องอยู่คู่กับสังคมไทยเรื่องเหล่านี้จะอยู่ในเอกสารที่เราแจกแล้วเราทุกคนก็จะช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงแล้วเราทุกคนก็จะช่วยกันรณรงค์จากหนึ่งคนเป็นสิบจากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นพันเพื่อให้สิ่งที่พวกเราทำมันกระจายไปทั่วทุกพื้นที่นี่คือภารกิจที่พวกเราต้องช่วยกันหลังจากนี้ไปเราอาจจะต้องเหนื่อยกันมากกว่าเดิมคุณตั้มบอกว่าเราจะไปทุกวันเสาร์อาทิตย์หมายความว่าทุกเสาร์อาทิตย์เราต้องไปทำกิจกรรมเรื่องหนึ่งสองแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์วันใดวันหนึ่งหรือสองวันเราต้องไปตามหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกรณีนักโทษชายทักษิณชินวัตรไหวไหมครับพี่น้องก็เรามาทำหน้าที่เพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อระบอบยุติธรรมเพื่อสถาบันเรื่องแค่นี้ยังไงก็ไหวถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วหากพี่น้องที่อยู่ทางบ้านเห็นว่านี่คือภารกิจที่สามารถร่วมกันได้แม้จะอยู่ที่บ้านก็ทำภารกิจในส่วนที่เราสามารถทำได้ช่วยแชร์ช่วยกระจายข้อมูลหรือบ้านใกล้เรือนเคียงกับพื้นที่ที่ทำกิจกรรมซึ่งเราจะแจ้งไปยัง Facebook หรือขึ้นจอเวลาเรามีการไลฟ์ที่เวทีว่าในแต่ละอาทิตย์แต่ละวันเราจะไปยังจุดไหนเวลาไหนเราจะสื่อสารให้กับพี่น้องเพื่อให้พี่น้องที่อยู่ณบริเวณใกล้ๆมาร่วมกิจกรรมกับเรามีบางคนแจ้งไปแล้วว่าอาจจะไปยัง พื้นที่ที่มี ประชาชนหนาแน่นหรือประชาชนจับจ่ายซื้อของเดี๋ยวผมต้องไปให้ทีมงานสำรวจพื้นที่เพื่อที่จะสะดวกต่อการทำกิจกรรมทั้งเรื่องที่จอดรถทั้งเรื่องของพื้นที่ในการพูดจาปราศัยเพื่อให้เราไปแล้วไม่มีปัญหาตามมาในภายหลัง หลังจากนี้ไปจะนำ พื้นที่จะนำรายละเอียดวันเวลามาแจ้งกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง